สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเล่นโอมาเหมือนเดิมครับ เล่นในตำแหน่งลมนะครับ เก็บสแต็กไป
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
พยายามเก็บ stack ให้ครบ2ก่อนนะครับ ก่อนจะเข้า teamfight เผื่อได้ทุบทีมตรงข้ามเขาได้1ครั้ง แล้วก็เราจะได้ทุบได้อีกครั้งหนึ่งครับ passive ของโอเมนครับ ถ้าเก็บ stack ครบ3ครั้ง มันจะทุบค้อนมันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วมันทุบเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ
Into the fray! My three loves are ale, battle, and kittens!
เห็นไหมครับ ทุบ2 flicker ออกแล้วครับ ไม่ไหว โอ้โห ยังตามมาเก็บงานจนได้นะครับ คิกซี่ตัวนี้ สวย SN9 ว่าไงเพื่อน เอาไม่ได้ครับ
Minchung Horany Wing! Up and up! Cut, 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 stab, stab, stab!
อันแน่ อันแน่ สตันอีกครับ ทุบ1 ทุบ2เอาดิ ครึ่งหลอดอะครับ สวยครับ ทุบ แตกได้นะครับ โอ้ย ไม่ได้ครับ เอาแล้ว สตัน เรียบร้อยครับ คิกซี่เข้าหลังครับ ทุบ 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 สตันแบบยับยับไปครับ ทุบ2สวย หมุนให้อีก เรียบร้อยครับ สวยครับ ฉี่เข้า โอ้โห ทุบอ่ะ ทุบมา ถ้าเล่นเป็นนี่คือมันจะเล่นสนุกมากนะครับ อุมาตัวนี้ ทุบแบบยับยับเลยนะครับ เน้นให้จบต้นเกมนะครับ ถ้าทำเกมได้ เน้นให้จบต้นเกม ถ้าว่าเลทเกมมานี่คือยินค้ำให้ทีมไฟไม่ได้แล้วนะครับ ยินค้ำให้เพื่อนไม่ได้แล้วนะครับ
An ally has been defeated. โจมตีคริกซี่
ของเขาเซตตัวเลทเกมมาครับ
Into the fray!
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
Stun 2ถ้าเล่นช่ำๆหน่อยก็ไม่จำเป็นต้องเก็บ stack ก็ได้ครับ ถ้ากระโดดเข้าไปทุบได้3มันก็จะขึ้น passive ติดตัวของโอเมนอยู่เนาะครับโอมานอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม stun อ่ะ โอ้โหแก stun ได้สวยมาก สวยครับ แวนยังไงแวน เรียบร้อยครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคฟอร์เรนล้ำแล้วนะครับ จะสู้ฉีได้ไหม ลองเชิงกันอยู่เฉยๆนะครับ
ระวังด้วย
ตายแล้วนะเพื่อน เรียบร้อยครับ ขนาดนี้
Cut, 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 stab, stab, stab. Up and up. My
ศัตรูหายไปแล้ว
is over 9,000! Into the fray!
เลนดักระวังด้วย
โอเค ได้ป้อมครับ
Your team has destroyed a tower.
Never back!
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated.
โอ้โห สวย สตันได้3ครับ สวยมาก แบบนี้แหละครับ ถ้าเข้าได้ตามจังหวะ ถ้าเข้าที่จังหวะเป๊ะมาก มันจะทุบได้3แบบนี้เลยครับ ทุบปุ๊บ ถ้าได้3นะครับ สแต็กมันจะขึ้น แล้วก็ทุบได้อีกรอบนะครับ
Stunning! Up and up!
โอ้โห ฟอเรนเอามากนะครับ เมื่อกี้เห็นว่าฟิกเกอร์เข้าไปยัดป้อมเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Away, away!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Up and up!
Your team has destroyed a tower.
Stab, stab, stab! My blood rage is over 9,000!
เคลียร์เลนก่อน
Crush you!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อันแน่สลิม
โจมตี
Feel my fury!
แบบนี้ก็จบสิครับ เรียบร้อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have evolved.
เคลียร์เลนก่อน
Always forward, never back.
Holy Dragon has been defeated.
Stab, stab!
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
My blood rage is over 9,000!
ถอย
โอ้ยเพื่อนก็หิวคิวเกินไป ไปเปิดก่อนคนอื่นเขาเลยครับ
Into the fray!
เปิดให้อ่ะ
Crush you!
โอ้โหเยอะนะครับ สตาร์ทให้อีกอ่ะ
Shut down.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวฟิกเกอร์ยัดหน้าให้หน่อย แต่ไม่ถึงนะครับ
My three loves are ale, battle, and kittens!
Fuel my fury!
เห็นนะครับซิล
Crush you! Cut, cut, cut! Stab, stab, stab!
โอ้ฟิกเกอร์เลยเหรอ ทุบ2สตัน2ครับ สวยครับ แบบนี้ก็สวยเลยครับ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Watch your
Your team has destroyed a tower.
คิกซี่เปิดอันตีแล้วนะครับ
My blood rage is over 9,000!
Your team has destroyed a tower.
ตันให้ เอาเปล่า เอาเปล่า โอ้โห
Your
ได้ 2 ป้อมในแล้วนะครับ
tower.
เหลือแค่ป้อมล่างนะครับ ไม่ไหวอะครับ เลือดไม่พอ ไม่พร้อมบวก
An enemy has been defeated.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
My three loves are ale, battle, and kittens!
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวัง Abyssal Dragon ให้ทีโจมตี Abyssal Dragon
Always forward, never back! Away, away!
An ally has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้สตัน2สวยครับ
ถอย
คลิกซีเติมแล้วครับ โอ้ยจากสวยกลายเป็นเสียแล้วครับ
ถอยเราชนะได้นะระวัง Dark Slayer ให้ที
ไงฟอเรน โอเค ฟอเรนเก็บซิลได้นะครับ
Has been defeated. An enemy
สวย เก็บได้2ครับ สวยมาก
double kill.
พยายามลำช่วยอยู่ครับ
Enemy ultimate.
สวย
Triple kill.
SN กับฟิกเกอร์นะครับ โอ้โห สวยมาก
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Destroyed a tower.
ศัตรูเรียก Dark Slayer
คลิปเข้าป้อมนะครับ
An ally has been defeated.
อ้าว ไม่ยอมเอานะ
Has been defeated. You have been defeated. Double kill.
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shunizu Bavahor!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Feel my fury!
รอจังหวะครับ รอจังหวะ ถ้าได้จังหวะจบได้นะครับ
Crush you!
โอเค แบบนี้ก็จบสิครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ฝากติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ